สวัสดีครับนักเรียนครับก็วันนี้มาพบกับวิชาสังคมนะครับในคลิปที่3ครับประวัติศาสดาของศาสนาต่างๆนะครับต่อจากพุทธประวัตินะครับใน คลิปที่2นะครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ วันนี้เรามาต่อการเรียนออนไลน์กันอีก2สัปดาห์นะครับเพราะว่ามีการเลื่อนเปิดนะครับเปิดเรียนปกติเนื่องด้วยเหตุการณ์โควิด -19 นะครับซึ่งยังระบาดอยู่ตอนนี้นะครับก็ไม่เป็นไรครับนักเรียนครับ เราเรียนออนไลน์ไปก่อนนะครับข้อดีของการเรียนออนไลน์คือนักเรียนสามารถนะครับกลับมาดูคลิปย้อนหลังได้นะครับอันนี้คือข้อดีมากๆเลยนะครับ ส่วนของคลิปวันนี้ครับครูจะว่าด้วยเรื่องของประวัติศาสดา ซึ่งมี4ศาสนาด้วยกันนะครับก็คือประวัติศาสดาของศาสนาคริสต์นะครับ อิสลามครับพราหมณ์ฮินดูแล้วก็ศาสนาซิกครับมี4ศาสนาครับ หลังจากเรียนจบครับนักเรียนครับแล้วนักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดในหน้าที่6เดี๋ยวครูจะสั่งในท้ายคลิปได้เลยไม่ยากครับง่ายๆเลยครับนะครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันได้เลยครับว่า วันนี้เนื้อหาประวัติศาสดาของศาสนาต่างๆมีอะไรบ้างนะครับพร้อมแล้วไปฟังกันได้เลยครับ ครับเรามาเริ่มประวัติศาสดาของศาสนาอื่นกันเลยนะครับ ไปดูประวัติศาสดาของศาสนาคริสต์ครับนักเรียนทราบหรือไม่ประวัติศาสดาของศาสนาคริสต์ท่านคือใครนะครับ ท่าน มีพระนามว่าพระเยซูนะครับพระเยซูคือใครครับ พระเยซูนะครับเป็นชาวยิวครับนักเรียนประสูติเมื่อวันที่ 25 ธันวาคมปีคริสตศักราชที่1นะครับเรานับปีคริสตศักราชตั้งแต่พระเยซูประสูตินะครับซึ่งแตกต่างจากปีพุทธศักราชที่เรานับ ตอนพระพุทธเจ้าทรงปรินิพพานครบ1ปีจึงนับเป็นปีพ.ศ.ที่1นะครับ พระองค์ประสูติที่หมู่บ้านเบธเลเฮมครับแคว้นยูดาห์ในดินแดนปาเลสไตน์หรือประเทศอิสราเอลในปัจจุบันนี้นะครับ บิดาของพระองค์ครับนะครับเป็นช่างไม้ชื่อว่าโยเซฟนะครับส่วนมารดานะครับชื่อว่านางมาเรียนะครับในวัยเด็กครับพระเยซูเนี่ยเป็นเด็กที่สนใจในเรื่องของศาสนาแล้วก็เป็นเด็กที่มีความเฉลียวฉลาดอย่างมากนะครับ นักเรียนดูภาพขวามือนะครับลูกศรชี้ไปนะครับพระองค์อายุย่างเข้า30ปีครับก็ได้พบกับนักบุญจรนะครับแล้วก็ได้รับศีลล้างบาปนะครับจากนั้นครับพระองค์ก็ได้ไปเสด็จไปที่ป่านะครับเพื่อไปบำเพ็ญศีลภาวนานะครับและได้นมัสการพระเจ้าคำว่านมัสการพระเจ้าก็คือการได้ไปเจอนะครับ พระเจ้าของศาสนาคริสต์ชื่อว่าพระยะโฮวานะครับได้ไปนมัสการพระยะโฮวาครับจากนั้นครับพระองค์ก็ได้ประกาศหลักคำสอนนะครับซึ่งคำสอนสำคัญของศาสนาคริสต์ก็คือการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข เน้นในเรื่องของความรักนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับนักเรียนครับนะครับคำสอนของพระเยซูณตอนนั้นครับมีหลายเรื่องที่แตกต่างไปจากคำสอนเดิมของศาสนายูดาห์เพราะในดินแดนปาเลสไตน์นั้นในอดีตนะครับมีศาสนายูดาห์อยู่ก่อนแล้วนะครับ จากนั้นพระองค์จึงมาประกาศศาสนาคริสต์ทีหลัง คำสอนบางคำสอนก็ขัดแย้งกันนะครับ แน่นอนครับนักเรียนครับภายหลังที่พระองค์ประกาศศาสนาได้เพียง3ปีเท่านั้นนะครับนักเรียน นักบวชชาวยิวได้ใส่ความนะครับว่าพระองค์เนี่ยเป็นกบฏนะครับทรยศบ้านเมืองนะครับในที่สุดครับพระเยซูก็ถูกจับและก็ตัดสินให้ประหารชีวิตโดยการถูกตรึงไม้กางเขนนะครับนักเรียนจนสิ้นพระชนม์นะครับ นี่คือข้อความที่ครูย่อให้นักเรียนนะครับนักเรียนสามารถเซฟสไลด์หน้าสไลด์นี้เอาไว้ไปทำในแบบฝึกหัดได้เลยนะครับนี่คือประวัติศาสดาของศาสนาคริสต์นะครับพระเยซูคร่าวๆนะครับ ครับมาต่อที่ประวัติศาสดาของศาสนาอิสลามกันเลยนะครับ ประวัติศาสดาของศาสนาอิสลามนะครับพระองค์มีชื่อว่านบีมูฮัมหมัดนะครับหลายๆคนก็รู้จักกันละนะครับเรามาทบทวนอยู่อีกหนึ่งรอบกันนะครับ ท่านนบีมูฮัมหมัดคือใครครับพระองค์เป็นชาวอาหรับครับนะครับประสูติเมื่อปีคริสตศักราชที่570นะครับที่เมืองเมกกะ นะครับบางแห่งก็เรียกว่าเมืองมักกะนะครับเหมือนกันนะครับอยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ พระองค์เป็นบุตรของ บิดานะครับชื่อว่าอับดุลเลาะห์นะครับส่วนพระมารดาชื่อว่านางอามีนะห์นะครับพระองค์กำพร้าตั้งแต่วัยเยาว์ครับ แล้วก็อยู่ในอุปการะเลี้ยงดูของลุงนะครับลุงก็เลี้ยงดูขึ้นมานะครับจนกระทั่งพระองค์ได้เติบโตนะครับในวัยหนุ่มนะครับก็ได้ไปทำงานกับพระนางคอดียะครับนะครับนางคอดียะเนี่ยเป็นเศรษฐีนะครับทำงานค้าขายนะครับระหว่างเมืองนะครับท่านนบีมูฮัมหมัดก็ได้ไปทำงานด้วยนะครับและแล้วทั้งสองก็ได้แต่งงานกันนะครับมีบุตรธิดารวมกันทั้งหมดอยู่6คนด้วยกันนะครับ ในระหว่างนั้นครับสภาพสังคมชาวอาหรับเป็นสภาพสังคมที่เสื่อมโทรมนะครับ ครูขออธิบายคำว่าเสื่อมโทรมในที่นี้ก่อนคือผู้คนประพฤติผิดศีลธรรมนะครับ ปล้นจะฆ่านะครับข่มขืนกันมีเต็มไปหมดและที่สำคัญคือผู้คนเนี่ย งมงายกับการบูชารูปเคารพนะครับรูปปั้นทั้งหลายพระองค์จึงพยายามแก้ไขปัญหาของสังคมครับนะครับเนื่องด้วยว่าสภาพสังคมมันไม่ดีนะครับท่านนบีมูฮัมหมัดก็เลยได้ไปอยู่ในถ้ำนะครับหาความสงบในถ้ำบนภูเขาฮิรอนะครับและแล้วครับนักเรียนพระองค์ก็ได้เจอกับทูตสวรรค์นะครับ ทูตสวรรค์ได้นำโองการในที่นี้ก็คือคำสอนนั่นเองนะครับทูตสวรรค์ได้นำโองการจากพระเจ้า นักเรียนทราบไหมว่าพระเจ้าในศาสนาอิสลามชื่อว่าอะไรครับ ชื่อว่าพระอัลเลาะห์นะครับ ทูตสวรรค์ได้นำคำสอนจากพระอัลเลาะห์มาประทานให้กับท่านนบีมูฮัมหมัดนะครับพระองค์ก็เลยเริ่มประกาศศาสนา ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับ คำสอนสำคัญของศาสนาอิสลามก็คือให้บูชาพระเจ้าเพียงองค์เดียว หมายความว่ามีพระเจ้าเพียงองค์เดียวครับ ก็คืออัลเลาะห์นั่นเอง ฉะนั้นศาสนาอิสลามจึงจัดเป็นศาสนาที่อยู่ในประเภทเอกเทวนิยมนะครับ มีพระเจ้าองค์เดียวนะครับ แล้วก็ให้ทำลายรูปเคารพต่างๆให้หมดสิ้นนะครับ การที่พระองค์สอนให้ทำลายรูปเคารพนี้เองครับนักเรียนนะครับทำให้เกิดเป็นอุปสรรคในการเผยแพร่ศาสนานะครับ เพราะว่าการทำลายรูปปั้นรูปเคารพเนี่ยนะครับ บางครั้งก็ขัดกับความรู้สึกของคนที่นับถือ ฉะนั้นการเผยแพร่ศาสนาของพระองค์จึงอยู่ในห้วงของสงครามนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดประกาศศาสนาได้ 13 ปีนะครับ รวบรวมแคว้นต่างๆนะครับเป็นอาณาจักรของชาวอาหรับไว้เนี่ยได้เยอะเลยนะครับ และแล้วพระองค์ก็ถึงแก่กรรมนะครับ ในปีคริสตศักราชที่ 633 นะครับ มีพระชนมายุ 63 ปีนะครับนี่ก็เป็นรูปสไลด์ที่สรุปนะครับ เรื่องราวของศาสดาของศาสนาอิสลามเอาไว้นะครับ นักเรียนแคปหน้าจอตรงนี้ไว้ได้เลยนะครับต่อไปครับ ประวัติศาสดาของศาสนาพราหมณ์ฮินดูครับ ใครทราบไหมครับว่าศาสดาของศาสนาพราหมณ์ฮินดูชื่อว่าอะไรนะครับ มาดูคำตอบกันครับ ไม่มีศาสดาครับนักเรียนครับอ้าวไม่มีศาสดาแล้วศาสนาเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ถูกต้องไหมครับ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูครับเป็นศาสนาที่ไม่มีศาสดาครับนักเรียนนะครับ เป็นแต่นับถือเทพเจ้าเป็นที่สักการะบูชาหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าศาสนานี้ไม่มีศาสดาแต่ศาสนาเกิดจากความเชื่อ เชื่อว่าอะไรครับ เชื่อว่าเทพเจ้าเนี่ยมีประจำตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็เทพเจ้าเหล่านี้ครับนักเรียนจะดลบันดาลให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆ ตามธรรมชาติที่ได้กล่าวไว้นะครับเนี่ยเช่นนะครับ เกิดตะวันทรงกรดใช่ไหมครับฟ้าผ่าพายุฝนตกน้ำท่วมนู่นนี่นั่นนะครับ คนเหล่านี้ครับจะเชื่อว่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเหล่านี้ครับเกิดจากการกระทำของเทพเจ้านะครับ ฉะนั้นแน่นอนครับจึงได้มีพิธีกรรมในส่วนของการบูชานะครับ หรือพิธีบวงสรวงทั้งหลายนะครับ เพื่อเป็นการบวงสรวงขออภัยนะครับ หรือว่าบวงสรวงให้กับเทพเจ้าที่ตัวเองนับถือนะครับ ฉะนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยมีเทพเจ้าเยอะมาก ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าเชื่อว่าที่ใดก็แล้วแต่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีเทพเจ้าคอยปกป้องรักษาอยู่ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับ ในบรรดาเทพเจ้าเยอะแยะมากมายนะครับ ก็มีเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่อยู่ทั้งหมดอยู่ 3 องค์ที่เราเรียกว่าตรีมูรตินะครับ นักเรียนเคยได้ยินไหมครับ ตรีมูรติ ตรีแปลว่า3นะครับ ในบรรดาเทพเจ้าของศาสนาพราหมณ์ฮินดูจะมีเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่อยู่ 3 องค์นี้นะครับ ครูจะไล่จากซ้ายมือมาก่อนนะครับซ้ายมือครับ ชื่อว่าพระพรหมนะครับพระพรหมเป็นผู้สร้างโลกและสร้างสรรพสิ่งต่างๆบนโลกเรานะครับ พระพรหมสร้างโลกขึ้นมานะครับแล้วก็สร้างมนุษย์ขึ้นมานะครับมนุษย์ก็อาศัยอยู่โดยมีพระวิษณุครับก็คือองค์กลางครับ พระวิษณุก็เป็นผู้ดูแลรักษาโลกนะครับดูแลรักษามวลมนุษยชาตินะครับให้อยู่เย็นเป็นสุข แต่วันหนึ่งแล้วหากมนุษย์ทำผิดศีลผิดธรรมนะครับไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับพระศิวะครับด้านขวามือของนักเรียนครับจะเป็นผู้ทำลายโลกนะครับทำลายโลกเลยนะครับนี่ตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ พอโลกถูกทำลายครับแน่นอนครับพระพรหมก็จะเป็นผู้สร้างโลกขึ้นมาใหม่ แบบนี้ครับ นะครับนี่คือเทพเจ้าสูงสุดตรีมูรติของศาสนาพราหมณ์ฮินดูครับ ครับมาต่อที่ประวัติศาสดาของศาสนาซิกนะครับเป็นศาสนาสุดท้ายนะครับของชั้นป.6 เรานะครับนักเรียนหลายคนยังไม่เคยรู้จักนะครับแล้วก็ไม่เคยได้ยินนะครับ ว่ามีศาสนานี้อยู่ในโลกของเราด้วยนะครับเรามาดูกันเลยครับ ศาสดาของศาสนาซิกนะครับศาสดามีทั้งหมดจริงๆมีทั้งหมดอยู่ทั้ง10องค์นะครับตามรูปนี้เลยครับนักเรียนครับแต่ศาสดาองค์ที่สำคัญที่สุดนะครับชื่อว่าคุรุนานักนะครับคุรุหมายถึงครูนะครับ องค์นี้ชื่อว่านานักนะครับ จึงได้ชื่อว่าคุรุนานักนะครับคุรุนานักครับเกิดเมื่อปีคริสตศักราช 1469 นะครับที่แคว้นปัญจาบประเทศอินเดีย พระองค์มีบิดาชื่อว่ากาลุครับแล้วก็มารดาชื่อว่าตฤปตานะครับคุรุนานักเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับศาสนาเนี่ยตั้งแต่วัยเยาว์ครับ มีความรู้แตกฉานในคัมภีร์พระเวทนะครับแล้วก็ได้ศึกษาถึงความเป็นมาของศาสนาต่างๆ จนสามารถสนทนาเรื่องราวศาสนากับคณาจารย์ต่างๆได้นะครับ หลังจากที่พระองค์เนี่ยชอบในเรื่องศาสนาถูกต้องไหมครับต่อมาครับก็ได้ไปบำเพ็ญในป่านะครับแล้วก็ได้พบกับพระผู้เป็นเจ้านะครับ ทางจิต เจอพระเจ้าทางจิตครับนักเรียนนะครับจากนั้นก็ได้นำคำสอน ข้อสำคัญอีกหนึ่งอย่างของศาสนาซิกก็คือเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยมีจริงแต่พระเจ้าเนี่ยไม่มีตัวตนนะครับนักเรียน แต่รู้ว่ามีจริงนะครับมีเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าท่านชื่ออะไรแต่รู้ว่าพระเจ้ามีตัวตนนะครับ ก็ถือว่าเป็นประเภทเอกเทวนิยมเหมือนกันนะครับหลังจากที่พระองค์ได้พบกับพระเจ้าทางจิตครับก็เลยได้กลับมาให้ความช่วยเหลือคนยากคนจนนะครับดูแลพยาบาลผู้เจ็บป่วยนะครับสั่งสอนประชาชนต่างๆทำให้พระองค์เนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเยอะแยะมากมายทั้งที่เป็นชาวมุสลิมและก็ชาวพราหมณ์ฮินดูนะครับ ศาสนาซิกเนี่ยนับถือพระเจ้าเพียงองค์เดียวที่ครูพูดไปเมื่อกี้ถูกต้องไหมครับ นะฮะแล้วก็พระเจ้ามีแค่องค์เดียวเหมือนกันนะครับ ผู้ที่ผ่านพิธี ผู้ที่นับถือศาสนาซิกนะครับจะผ่านพิธีอยู่พิธีหนึ่งเราเรียกว่าพิธีปาหุนนะครับนักเรียน พิธีปาหุนเนี่ยครับถ้าเป็นผู้ชายอะครับจะมีนามว่าสิงห์นะครับลงท้ายชื่อนะครับจากนั้นครับ จะได้รับกะกะ 5 อย่างด้วยกันกอไก่ทั้ง 5 นะครับ ตามในสไลด์เลยครับนักเรียนมีเกตคือต้องไว้ผมยาวนะครับชาวซิกจะไม่ตัดผมเลยนะครับกังคาครับจะมีหวีขนาดเล็กนะครับเสียบอยู่ตรงผมอยู่เห็นไหมครับนะครับกระชาก็คือการนุ่งกางเกงนะครับนุ่งกางเกงเนี่ยคล้ายๆกางเกงบ็อกเซอร์บ้านเรานะครับแล้วก็มีกราคือกำไลเหล็กนะครับอยู่ตรงข้อมือนะครับลูกศรชี้ให้ดู สุดท้ายครับมีกิรปานนะครับกิรปานเนี่ยหมายถึงกริชนะครับ ดังภาพนะครับคนที่ผ่านพิธีปาหุนเนี่ยเชื่อว่าจะเป็นชาวซิกโดยสมบูรณ์นะครับ หลักคำสอนสำคัญของศาสนาซิกครับนักเรียน นะครับมุ่งเน้นให้ทุกคนเนี่ยละเว้นจากความชั่วทำความดีแล้วก็เน้นในเรื่องของความเสมอภาคนะครับนักเรียนจะเห็นว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยจะมีชนชั้นวรรณะถูกต้องไหมครับศาสนาซิกเนี่ยนะครับเกิดมาเพื่อทำลายชนชั้นวรรณะโดยทุกคนเนี่ยที่เข้ามานับถือซิกจะไม่มีชนชั้นวรรณะทุกคนจะมีความเสมอภาคซึ่งกันและกันนะครับข้อนี้สำคัญนะครับนักเรียนจำไว้ด้วยนะครับ นี่ครับท่านคุรุนานักนะครับ capture สไลด์ตัวนี้ไว้นะครับเดี๋ยวจะได้เอาไปทำในแบบฝึกหัดครับ นะครับ นี่คือประวัติศาสดาของศาสนาทั้งหมดที่ครูได้กล่าวมานะครับหลังจากจบประวัติศาสดาทั้งหมด5ศาสนาครับ ทบทวนครับมีศาสนาอะไรบ้างครับ1ครับ มีศาสนาพุทธใช่ไหมครับหรือที่เราเรียกว่าพุทธประวัติ2ครับประวัติศาสดาของศาสนาคริสต์นะครับก็คือพระเยซูนะครับ3ครับประวัติศาสดาของศาสนาอิสลามนะครับก็คือท่านนบีมุฮัมมัดนะครับ4ครับ ประวัติศาสดาของศาสนาพราหมณ์ฮินดูไม่มีศาสดาใช่ไหมครับนะครับ แต่ศาสนาเกิดจากความเชื่อนะครับสุดท้ายครับประวัติศาสดาของศาสนาซิกนะครับก็คือคุรุนานักนะครับ เสร็จแล้วครับนักเรียนประวัติศาสดา จากนี้ครับเราก็มาทำแบบฝึกหัดนะครับเพื่อเก็บคะแนนกันในตัวชี้วัดที่ส 1.1 นะครับ ชั้นป .6 ข้อที่ 2 ให้นักเรียนสรุปพุทธประวัติตั้งแต่ปลงพระชนมายุสังขารจนถึงสังเวชนียสถาน หรือประวัติศาสดาที่ตนเองนับถือ ฉะนั้นข้อที่ 1 ครับให้นักเรียนสรุปพุทธประวัติเอาตั้งแต่ตอนปลงพระชนมายุสังขารนะครับไม่ต้องเอาตั้งแต่ประสูตินะครับให้เอาตั้งแต่เนื้อหาป .6 เลยคือปลงพระชนมายุสังขารนะครับให้นักเรียนสรุปมาเป็นข้อก็ได้หรือเป็นความเรียงก็ได้นะครับจนถึงสังเวชนียสถานนะครับใครไม่แน่ใจกลับไปย้อนดูใน ข้อในคลิปวิดีโอที่ 2 ได้เลยนะครับอันนี้ครับ10 คะแนนนะครับเดี๋ยวครูจะเอาไปหาร 2 ให้เหลือ 5 คะแนนนะครับส่วนตอน 2 ครับนักเรียนให้นักเรียนเขียนแผนผังความคิดเรื่องประวัติศาสดาที่ตัวเองนับถือ ครูสอนนักเรียนมาทั้งหมดอยู่ 5 ศาสนาครับให้นักเรียนเลือกศาสนาที่ตัวเองนับถือมา 1 ศาสนาศาสนาอะไรก็ได้นะครับจากนั้นครับให้นักเรียนเขียนแผนผังความคิดหรือ mind mapping นะครับ เขียนประวัติศาสดาที่เรานับถือมาเช่น ท่านชื่อว่าอะไรนะครับ เป็นลูกใครเกิดเมืองไหนอายุเท่าไหร่ อย่างเงี้ยครับนะครับ เขียนเป็น mind mapping แบบคร่าวๆนะครับ ระบายสีให้เรียบร้อยนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 5 คะแนนนะครับทำเสร็จเรียบร้อยครับ ให้นักเรียนถ่ายภาพหน้าที่ 6 นี้นะครับ ส่งหาครูประจำชั้นนะครับ เดี๋ยวครูประจำชั้นจะช่วยเช็คนะครับ ส่วนการตรวจนั้นเดี๋ยวเราเข้ามาตรวจกันในเปิดเทอมนะครับ แต่คุณครูจะขอเช็คก่อนนะครับ ว่าใครทำหรือไม่ทำก็จะมีคะแนนจิตพิสัยให้ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ ในส่วนของคลิปที่ 3 นะครับ ในรายวิชาสังคมศึกษานะครับ หัวข้อประวัติศาสดาของศาสนาต่างๆ ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามในคลิปที่ 4 นะครับ ว่าด้วยเรื่องของหลักธรรมสำคัญนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้ครูขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ